จ่าชี้เป้าขยงสกอร์วิเคราะห์ลูกหนังสไตล์จ่าแตงที่จะอยู่เคียงข้างนักลงทุนทุกคนทาง Toon United วันนี้ผมจ่าแตงก็คัดสรรฟุตบอลมาให้ห้าคู่ด้วยกันนะครับค่ำคืนวันศุกร์แบบนี้ก็ยังคงมีฟุตบอลให้ได้เลือกรับชมรับเชียร์เช่นเคยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะได้ทีเด็ดคู่อื่นนอกจากหน้าช่องของเราแล้วก็สามารถที่จะเข้าไปอยู่ในกลุ่มฟุตบอลของพวกเราได้นะครับที่ ไลน์ แอด แอดตูนสามสามบอกเลยว่าเป็นกลุ่มของคนที่มีใจรักฟุตบอลอย่างแท้จริงครับไปเริ่มต้นกันที่ศึกฟุตบอล premier league อังกฤษนะครับคู่มาอาคู่ Friday Night นะครับมีแมนเชสเตอร์ซิตี้พบกับวูล์ฟแฮมป์ตันควิกคิกออฟกันในเวลาตีสองครับซิตี้เจ้าถิ่นนะครับห้าเกมหลังสุดทุกรายการช่วงนี้ฟอร์มการเล่นกลับมายอดเยี่ยมเช่นเคยแล้วนะครับไม่แพ้ใครเลยเสมอหนึ่งเกมแล้วก็ชนะคู่แข่งมาสี่เกมติดต่อกันนะครับโดยที่เกมนัดล่าสุดนะครับในศึก เอฟ เอ ครับก็เพิ่งจะเอาชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ไปได้สองประตูต่อศูนย์นะครับส่งผลให้แมนซิตี้นั้นก็เข้ารอบชิงชนะเลิศไปอย่างต่อเนื่องอีกฤดูกาลนะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะคว้าแชมป์ได้นะครับหลังจากที่ฤดูกาลที่แล้วนั้นก็พ่ายแพ้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปในรอบชิงชนะเลิศนะครับส่วนในศึกฟุตบอล premier league อังกฤษนะครับเกมนัดล่าสุดเปิดบ้านเฉือนแอสตันวิลล่าไปสองประตูต่อหนึ่งนะครับโดยที่พวกเขาได้ประตู ได้ประตูชัยนะครับในช่วงท้ายเกมจากมัตเทียสนูเนสนั่นเองนะครับส่งผลให้ซิตี้ณเวลานี้นะครับพวกเขาก็ยังต้องลุ้นอยู่นะครับในศึกฟุตบอลแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาลหน้านะครับโดยที่ตอนนี้มีอายุมีหกสิบเอ็ดคะแนนด้วยกันนะครับก็ต้องบอกว่าทำผลงานได้กระเตื้องขึ้นมามากๆนะครับสำหรับทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้ซิตี้นะครับเริ่มที่ปัญหาเพื่อเพื่ออาปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บก็เริ่มที่จะคลี่คลายบ้างแล้วนั่นเองนะครับแล้วก็มีการจัดระเบียบเกมรุกเข้ามาใหม่นะครับเควินเดอบรอยไปเล่นหน้าเป้าบ้างนะครับรวมไปถึงโอมามามุชก็จะได้ลงสนามในเกมนี้ส่วนด้านข้างก็ต้องลุ้นเอานะครับว่าจะมีใครแต่ก็จะจะแต่ตัวยืนน่าจะเป็นซาบินโยนะครับซาบินโยนะครับก็น่าจะได้ลงสนามในเกมค่ำคืนนี้ครับวูฟผู้มาเยือนห้าเกมหลังสุดในลีกช่วงนี้ฟอร์มการเล่นต้องบอกว่ายอดอ่ายอดอ่ายอดเยี่ยมมากๆนะครับพวกเขาไม่แพ้ไม่เสมอใครชนะมาห้าเกมรวดนะครับณเวลานี้โดยที่เกมนัดล่าสุดนะครับเพิ่งจะเปิดบ้านถล่มเลสเตอร์ซิตี้ไปนะครับสามประตูต่อศูนย์โดยที่วูฟตอนนี้ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับก็ขยับตัวเองขึ้นไปถึงอันดับที่สิบสามแล้วนะครับมีสิบเอ็ดคะแนนด้วยกันหลังจากที่ช่วงก่อนหน้านั้นพวกเขาจมอยู่อันดับที่สิบเจ็ดมาโดยตลอดนะครับแต่ตั้งแต่พวกเขาเริ่มที่จะทำคะแนนได้แล้วก็ทิ้งห่างพื้นที่โซนตกชั้นได้ก็ทำคะแนนไล่นะครับก็แล้วแซงทางด้านของท็อตแนมฮอตสเปอร์รวมไปถึงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยอีกต่างหากนะครับทางฝั่งของวูฟมีตัวผู้เล่นบาดเจ็บอพอประมาณนะครับแต่ไม่ได้ส่งผลกระทบต่อการจัดทัพเพราะว่าตัวผู้เล่นหลักๆก็อยากอยู่กันค่อนข้างจะครบนะครับตอนนี้ก็จะนำทัพโดยมัตเทียสคุนย่านะครับที่มีข่าวว่าน่าจะย้ายไปอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นเองนะครับในแง่ของวินพับบาร์เบเต้นั้นเขาก็ให้ซิตี้ที่เหนือกว่ามากมายหกสิบหกต่อ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับส่วนในแง่ของ Head to Head มองว่าซิตี้อ่าอ่าซิอ่าขออภัยครับก็เป็นซิตี้นะครับที่เหนือกว่าชนะสี่จากการเจอกันห้านัดหลังสุดนะครับโดยที่วูฟแฮมตันชนะได้เพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นนะครับครั้งสุดท้ายที่วูฟบุกมาชนะนะครับต้องย้อนกลับไปปี สองพันสิบ สิบเก้า ก็บุกมาชนะได้ สอง ประตูต่อศูนย์ส่วนเกมแรกที่เจอกันซิตี้ก็บุกไปเฉือนถึงโมเลนิวส์กาวนะครับไป สอง ประตูต่อหนึ่ง โจทย์คู่นี้คือซิตี้หนึ่งสกอร์เสียหายเล็กน้อยต้องไปสองสกอร์นะครับต้องบอกว่าซิตี้ณเวลานี้พวกเขาเริ่มจะมีความมั่นอกมั่นใจแล้วครับแล้วก็เกมรุกดูจะมีความจัดจ้านมากๆแม้ว่าจะขาดเออร์ลิงฮาลันด์ไปก็ตามแต่แต่ทางฝั่งของวูฟก็ถือว่าช่วงนี้ช่วงนี้พวกเขาดูจะมีความมั่นอกมั่นใจพอเหมือนกันเลยนะครับแต่ว่าเกมรับก็ถือว่าใช้ได้เหมือนกันดูแล้วมีโอกาสที่ซิตี้จะชนะเชียงเพียงแค่เฉือนๆไม่เกินหนึ่งสกอร์สูงมากๆนะครับเชียร์ไปที่วูฟแฮมตันคิดว่าน่าจะแพ้ไม่ขาดหรืออาจจะเซอร์ไพรส์เสมอก็เป็นได้ครับมากันที่ศึกบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับไฮเดนไฮม์พบกับโบคุมคิกออฟกันในเวลาตีหนึ่งครึ่งนะครับทางฝั่งของเจ้าถิ่นไฮเดนไฮม์เจ้านะครับห้าเกมหลังสุดทุกรายการช่วงนี้ฟอร์มการเล่นต้องบอกว่าค่อนข้างย่ำแย่มากๆนะครับพวกเขาชนะแค่สองเกมเท่านั้นแล้วก็แพ้ถึงสามเกมด้วยกันครับโดยที่เกมลีกนัดล่าสุดนะครับบุกไปเอาชนะสตุตการ์ดได้หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับโดยทำให้สถานการณ์ของไฮเดนไฮม์ต้องบอกว่าแตกต่างจากฤดูกาลที่แล้วอย่างสิ้นเชิงนะครับฤดูกาลนี้ได้ไปเล่นฟุตบอลคอนเฟอเรนซ์ด้วยนะครับแต่ก็ต้องบอกว่าผลงานย่ำแย่ตกตั้งแต่รอบ league phase นะครับแต่ทว่าแล้วก็ในศึกฟุตบอลบุนเดสลีกาต้องลุ้นหนีตกชั้นอยู่นะครับณเวลานี้อยู่อันดับที่สิบหกของตารางคะแนนมีเพียงแค่ยี่สิบห้าคะแนนเท่านั้นนะครับโดยที่ตามหลังนะครับพื้นที่โซนปลอดภัยอยู่ถึงสะอยู่ถึงห้าคะแนนนะครับโอ้โหต้องบอกว่าเป็นสถานการณ์ที่เลวร้ายแล้วก็เป็นฤดูกาลที่เลวร้ายมากๆนะครับสำหรับทางฝั่งของเจ้าเจ้าถิ่นอย่างไฮเดนเฮลนะไฮเดนไฮมนะครับหลังจากที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเมื่อฤดูกาลก่อนนะครับวันนี้ก็ถือว่ามีตัวผู้เล่นบาดเจ็บปะปายนะครับแล้วก็จะไม่สามารถใช้งานของดอชได้นะครับที่ติดโทษแบนก็ถือว่าส่งผลอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับทางฝั่งของไฮเดนไฮมณเวลานี้ครับส่วนคู่มาเยือนอย่างโบคุมนะครับห้าเกมหลังสุดในลีกฟอร์มการเล่นยังคงย่ำแย่สม่ำเสมอนะครับไม่ชนะใครเลยเสมอเกมเดียวแพ้ถึงสี่เกมด้วยกันครับโดยที่เกมนัดล่าสุดนะครับก็เพิ่งจะเปิดบ้านทำได้เพียงแค่เสมอกับอูนิโอนเบอร์ลินมาหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับส่งผลให้ณเวลานี้โบคุมนั้นก็จ่อตกชั้นอย่างเป็นทางการแล้วนะครับเพราะว่าตามหลังพื้นที่โซนปลอดภัยเพียงอาจอยู่ถึงเก้าคะแนนด้วยกันนะครับโดยที่ก็ต้องบอกว่าเหลือการแข่งขันมีเพียงแค่สามนัดเท่านั้นยังไงโอกาสที่พวกเขาจะตกชั้นก็สูงมากๆนะครับโดยที่มี ยี่สิบเอ็ด คะแนนด้วยกันนะครับในแง่ของ Head to Head คู่นี้ก็เป็นเขาก็มองว่าทางฝั่งของไฮเดนไฮมนะครับดูดีกว่าเล็กน้อย สี่สิบสองต่อ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับส่วนในแง่ของ Head to Head นะครับคู่นี้นะครับก็เป็นทางฝั่งของโบคุมที่เหนือกว่ามากมายนะครับชนะสามจากการเจอกันห้านัดหลังสุดโดยที่ไฮเดนไฮมไม่สามารถเอาชนะได้เลยนะครับครั้งสุดท้ายนะครับที่ทางฝั่งของไฮเดนไฮมเปิดบ้านเอาชนะต้องย้อนกลับไปปี สองพันสิบแปด นะครับตอนนั้นอยู่ลีกาทูกันนะครับก็เปิดบ้านเอาชนะไปได้สามประตูต่อสองส่วนเกมแรกที่เจอกันโบคุมเปิดบ้านชนะไปได้สองประตูต่อศูนย์ครับโจทย์คู่นี้คือไฮเดนไฮมนะครับเสมอเสียหายซึ่งต้องบอกว่าทางฝั่งของโบคุมนะครับมากันที่ศึกกัลโช่ซีเรียอาอิตาลีนะครับโตริโนพบกับเวเนเซียคู่นี้คิกออฟกันในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีครับโตริโนเจ้าถิ่นนะครับห้าเกมหลังสุดช่วงนี้ฟอร์มการเล่นก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับพวกเขาชนะแค่เกมเดียวเท่านั้นเสมอสองแล้วก็แพ้ไปสองเกมด้วยกันครับโดยที่เกมลีกนัดล่าสุดนะครับบุกไปพ่ายแพ้ต่อนาโปลีมาศูนย์ประตูต่อสองนะครับแต่ทว่าทางฝั่งของโตริโนฤดูกาลนี้ก็ไม่ได้มีลุ้นอะไรแล้วนะครับพวกเขาอยู่จบน่าจะจบช่วงของกลางตารางนะครับตอนนี้อยู่อันดับที่สิบมีสี่สิบสามคะแนนนั่นเองนะครับสำหรับทางฝั่งของโตริโนโตริโนถือว่ามีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บค่อนข้างจะเยอะนะครับแล้ววันนี้จะไม่สามารถใช้งาน ทางด้านทางด้านของลาซาโนลาซาโนได้นะครับที่ติดโทษแบนก็ยังถือว่าส่งผลกระทบต่อการจัดทัพอยู่พอสมควรนั่นเองนะครับสำหรับเจ้าถิ่นอย่างโตริโนครับส่วนคู่มาเยือนนะครับอย่างเวเนเซีย ห้า เกมหลังสุดในลีกช่วงนี้ฟอร์มการเล่นไม่มีความคงเส้นคงวาเลยนะครับชนะเกมเดียวเท่านั้นเสมอ สอง แพ้ไป สอง เกมครับโดยที่เกมนัดล่าสุดนะครับเปิดบ้านพ่ายแพ้ต่อ เอซีมิลานไปศูนย์ประตูต่อสองนะครับโดยที่เวเนเซียตอนนี้พวกเขายังมีลุ้นอยู่นะครับอยู่อันดับที่ สิบแปด ของตารางคะแนนอยู่โซนตกชั้นมี ยี่สิบห้า คะแนนโดยที่ตามหลังเลเช่นะครับอันดับ สิบเจ็ด พื้นที่ปลอดภัยอยู่เพียงแค่ สอง คะแนนเท่านั้นเองก็ต้องบอกว่าตอนนี้พวกเขาสู้สุดๆนะครับเพื่อที่จะอยู่รอดให้ได้ในฤดูกาลนี้นะครับสำหรับทางฝั่งของเวเนเซียโดยที่เวเนเซียพวกเขาไม่มีแทบจะไม่มีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บนะครับต้องบอกว่าจัดทัพได้อย่างสมบูรณ์มากๆในการบุกไปเยือนโตริโนในเกมค่ำคืนนี้ครับในแง่ของ win probability เขาก็มองว่าโตริโนเหนือกว่านะครับ หกสิบสอง ต่อ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนในแง่ของ head to head คู่นี้นั้นเป็นโตริโนที่เหนือกว่าเล็กน้อยชนะ สอง จากการเจอกัน ห้า นัดหลังสุดโดยที่เวเนเซียนั้นชนะเพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นโดยที่คู่นี้น่าสนใจมากๆนะครับเพราะว่าการเจอกันในรอบ หกเจ็ด เกมหลังนั้นส่วนมากเจ้าถิ่นจะเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ไปนั่นเองนะครับครั้งสุดท้ายนะครับที่เวเนเซียบุกมาชนะเนี่ยก็ย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง นะครับแต่เกมแรกที่เจอกันโตริโนบุกอาเปิดอาเปิดขออภัยโตริโนก็บุกมาเอาชนะได้ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ครับโจทย์คู่นี้คือโตริโนบังคับชนะนะครับซึ่งต้องบอกว่าโตริโนพวกเขาไม่เน้นอะไรแล้วนะครับแม้ว่าช่วงระยะหลังๆการเล่นในอาการเล่นในบ้านจะค่อนข้างหวังผลได้ก็ตามแต่แต่ทางฝั่งของเวเนเซียพวกเขามี point ที่เหนือกว่าแล้วก็ต้องมีความมุ่งมั่นถ้าหากหวังจะขึ้นไปกดดันเลเช่ให้ได้นะครับดังนั้นคู่นี้เชียร์ไปที่เวเนเซียคิดว่าบุกไปไม่แพ้โตริโนครับมากันที่ศึก laliga สเปนนะครับราโยบาเยกาโนพบกับเกตาเฟ่คิกออฟกันในเวลาตีสองครับราโยเจ้าถิ่นนะครับห้าเกมหลังสุดในลีกช่วงนี้ฟอร์มการเล่นก็ค่อนข้างย่ำแย่พอสมควรนะครับชนะเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นแล้วก็ไม่ชนะใครมาสี่เกมติดต่อกันนะครับแบ่งเป็นเสมอหนึ่งแพ้ถึงสามเกมด้วยกันครับโดยที่เกมนัดล่าสุดนะครับบุกไปแพ้แพ้ต่อแอตเลติโกมาดริดมาศูนย์ประตูต่อสามนะครับโดยที่ราโยก็ไม่ได้มีลุ้นอะไรในฤดูกาลนี้แล้วครับมีเพียงมีอยู่อันดับที่สิบเอ็ดมีสี่สิบเอ็ดคะแนนด้วยกันถ้าถามว่ามีลุ้นไหมก็ยังพอมีหวังนะครับในพื้นที่ฟุตบอลยุโรปนะครับเพราะว่าทางฝั่งของ laliga สเปนก็ได้โควต้ายูโรป้านี่ถึงสามทีมด้วยกันนะครับโดยที่ห่างจากอันดับที่แปดอยู่เพียงแค่สามคะแนนเท่านั้นเองแต่ก็ต้องบอกว่าฟอร์มการเล่นของราโยระยะหลังๆนั้นไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับราโยวันนี้มีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บพอสมควรนะครับแล้วก็จะไม่สามารถใช้งานทางด้านของบาเตล่าได้นะครับรวมไปถึงทางด้านของทางด้านของลัตทูนะครับขออภัยครับลัตลัตทีนะครับที่ติดโทษมีติดปัญหาติดโทษแบนนะครับโอ้โหต้องบอกว่ามีปัญหาสองคนด้วยกันนะครับที่หลังจากที่ทำผลงานได้อย่างไม่ดีแล้วนะครับยังต้องมีเสียผู้เล่นไปถึงสองคนด้วยกันนะครับต้องบอกว่าส่งผลกระทบต่อการจัดทัพอยู่พอสมควรนะครับสำหรับทางฝั่งของราโยบาเยกาโน่ครับส่วนผู้มาเยือนนะครับอย่างเกตาเฟ่ห้าเกมหลังสุดในลีกช่วงนี้ฟอร์มการเล่นไม่แตกต่างกันเลยนะครับชนะแค่เกมเดียวเท่านั้นแพ้ถึงสี่เกมด้วยกันโดยที่เป็นการแพ้มาสามเกมติดต่อกันนะครับเกมนัดล่าสุดนะครับเปิดบ้านพ่ายแพ้ต่อเรอัลมาดริดมาศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะครับโดยที่ทางฝั่งของเกตาเฟ่นั้นก็อยู่อันดับที่สิบสองนะครับมีสามสิบเก้าคะแนนด้วยกันโดยที่คะแนนตามหลังราโยเพียงแค่ สอง คะแนนเท่านั้นเองนะครับก็ต้องบอกว่าทั้งคู่ดูจะมีฟอร์มการเล่นที่ไม่แตกต่างกันเลยนะครับโดยที่วันนี้พวกเขาก็ถือว่ามีตัวผู้เล่นบาดเจ็บค่อนข้างปะปายเหมือนกันนะครับก็ถือว่าส่งผลกระทบต่อการจัดทัพเหมือนกันนะครับสำหรับทางฝั่งของเกตาเฟ่ในแง่ของ win probability นั้นเขาก็ให้ทางฝั่งของลาโยเหนือกว่าไม่มากนะครับ สี่สิบสอง ต่อ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับส่วนในแง่ของ Head to Head คู่นี้เป็นลาโยที่เหนือกว่าเล็กน้อยชนะเกมเดียวจากการเจอกันห้านัดหลังสุดโดยที่เกตาเฟ่ไม่สามารถเอาชนะได้เลยครับเกมคู่นี้ก็จะหนักไปทางเสมอกันนั่นเองนะครับครั้งสุดท้ายที่เกตาเฟ่บุกมาชนะต้องย้อนกลับไปปี สองพันสิบแปด นะครับบุกไปชนะได้ สอง ประตูต่อหนึ่ง ศูนย์เกมแรกที่เจอกันในฤดูกาลนี้เสมอกันไป ศูนย์ ประตูต่อศูนย์ครับโจทย์คู่นี้คือลาโยนะครับเสมอเสียหายซึ่งต้องบอกว่าฟอร์มการเล่นไม่แตกต่างกันเลยนะครับแล้วก็ดูแล้วพวกเขาก็จะดูดูจากฟอร์มการเล่นก็ไม่มีความมั่นอกมั่นใจทั้งคู่เลยนะครับดังนั้นคู่นี้มีโอกาสออกหน้าเสมอกันสูงเชียร์ไปที่เกตาเฟ่ได้เลยครับมากันที่ศึกพรีเมล่าลีกานะครับศึกฟุตบอลลีกของโปรตุเกสปอร์โตพบกับโมไลเลนเซ่ครับคิกออฟกันในเวลาตีสองสิบห้านาทีครับปอร์โตเจ้าถิ่นนะครับห้าเกมหลังสุดในลีกช่วงนี้ฟอร์มการเล่นก็ค่อนข้างยอดเยี่ยมนะครับพวกเขาชนะสามแพ้ไปสองเกมครับโดยที่เกมนัดล่าสุดนะครับก็พลาดท่าบุกไปพ่ายแพ้ต่อเอสลามาสองอ่าศูนย์ประตูต่อสองนะครับโดยที่ทางฝั่งของปอร์โตณเวลานี้นะครับก็ลุ้นเหนื่อยมากๆนะครับกับการไปฟุตบอลยุโรปในฤดูกาลหน้านะครับโดยที่ตอนนี้มีอยู่อันดับที่สี่มีหกสิบสองคะแนนด้วยกันนะครับการไปฟุตบอลยูโรปาลีกนั้นก็โอ้โหต้องบอกว่าเป็นไปไม่ได้แล้วนั่นเองนะครับน่าจะดีที่สุดในฤดูกาลหน้าสำหรับปอร์โต้คือการไปฟุตบอลคอนเฟอเรนซ์นั่นเองนะครับโดยที่ปอร์โต้ก็ดูจะมีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บค่อนข้างพอสมควรเลยนั่นเองนะครับก็ดูส่งผลกระทบต่อการจัดทัพแล้วก็ส่งผลต่อฟอร์มการเล่นในช่วงระยะหลังๆสุดๆครับสำหรับทางฝั่งของ เอฟ ซี ปอร์โต้ส่วนผู้มาเยือนนะครับอย่างโมไลเลนเซ่ห้าเกมหลังสุดในลีกช่วงนี้ฟอร์มการเล่นย่ำแย่พอสมควรนะครับชนะแค่เกมเดียวเท่านั้นเสมอสองแพ้ไปสองเกมโดยที่ไม่ชนะใครมาสามเกมติดต่อกันครับโดยที่เกมนัดล่าสุดนะครับก็เพิ่งจะเปิดบ้านทำได้เพียงแค่เสมอกับนาซิองนาวมานะครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งแต่ว่าทางฝั่งของโมไลเลนเซ่ตอนนี้ไม่ได้มีลุ้นอะไรแล้วนะครับก็จบน่าจะจบที่ช่วงกลางของตารางนะครับอันดับที่สิบมีสามสิบหกคะแนนด้วยกันตอนนี้ก็เหลือการแข่งขันอีกเพียงแค่สอง อ่า สอง อ่า สองนัดเท่านั้นนะครับก็ถืออ่าสามนัดรวมนัดนี้ก็ถือว่าเล่นให้ครบตามโปรแกรมเท่านั้นเองครับสำหรับทางฝั่งของโมไลเลนเซ่ผู้มาเยือนครับในแง่ของ head to head คู่นี้เป็นปอโต้ที่เหนือกว่าพอสมควรครับชนะสี่จากการเจอกันห้านัดหลังสุดโดยที่โมไลเลนเซ่นั้นชนะเพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นนะครับก็ต้องบอกว่าสถิตินั้นค่อนข้างจะครบอาคมมากๆเลยนั่นเองนะครับสำหรับทางฝั่งของปอโต้ในแง่ของ win prob อาขออภัยครับในแง่ของโจทย์คู่นี้นะครับก็คือปอโต้ต้องยิงถึงสองสกอร์ด้วยกันนะครับซึ่งต้องบอกว่าปอโต้ณระยะหลังๆนะครับพวกเขาดูจะเป็นทีมที่จบสกอร์ไม่ค่อยได้เยอะเท่าไหร่นะครับโดยที่ระยะหลังๆยิงชนะคู่แข่งไม่ขาดเลยนะครับส่วนทางฝั่งของโมเลนเซ่แม้ว่าช่วงหลังฟอร์มจะเล่นจะไม่ดีแต่แพ้คู่แข่งไม่ค่อยเกินเท่าไหร่เช่นเดียวกันนะครับดังนั้นคู่นี้อาจจะมีสกอร์ทั้งสองฝั่งแต่เชื่อว่าปอโต้ทำได้เพียงแค่เฉือนเอาชนะเท่านั้นน่าจะไม่เกินหนึ่งสกอร์คู่นี้เชียร์ไปที่โมเลนเซ่ครับห้าตัวที่วันนี้ผมจ่าแตงชอบนะครับก็มีวูฟแฮมตันวันเดอร์เรอร์สครับมีไฮเดมฮามครับมีทางฝั่งของเวเนเซียครับมีเกตาเฟ่และก็โมไลเลนเซ่ครับอย่างไรก็ขอบคุณด้วยที่ติดตามกัน กับจ่าชี้เป้าขยบสกอร์วิเคราะห์ลูกหนังสไตล์จ่าแตงที่จะอยู่เคียงข้างนักลงทุนทุกคนทาง Toon United แล้วก็ฝากที่กลุ่มของพวกเราด้วยนะครับที่ ไลน์ แอด แอดตูนสามสามวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ